ด้วยค่ะ
ซูใจ ถืออะไร
อืม
ซูใจถือโบในมือ ซูใจ ซูโบ มานี แล ดูโบในมือ ซูใจ มานี โบแบมือ ขอ โบ โต ซู ขอ
ไม่ใช่ขอค่ะ คอควาย คอ
คอ ดู โบ โต ก็
ไม่ใช่ก้อค่ะ อย่าเดาไปทั่ว จอจาน สระอะ
จอ
จออะ
จะ
อ่า หนูอ่านมาใหม่เลยค่ะ แถวนี้หนูอ่านมาใหม่เลย
โต จะ
ค่ะ สระเอา
เอาโบ ในมือซูใจ มา มานี
สระอุ ดออุเออ
ดู
เก่งมาก
โต